สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป Pick a Card ในหัวข้อสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์หน้านะคะ ระหว่างวันที่ 15 ถึง 21 พฤษภาคมนะคะ เรามาดูกันเลย วันนี้เรามีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 4 กองนะคะ กองแรกสุดจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะ Nine of Wands นะคะ Nine of Cups นะคะที่เป็นกองที่ 2 กองที่ 3 นะคะ Nine of Swords นะคะแล้วกองที่ 4 Nine of Pentacles นะคะ ชอบกองไหนนะคะ เลือกกองนั้นนะแล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างนะคะ อาจารย์ทำ timestamp มาให้คุณแล้ว มาค่ะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองหมายเลข1นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละเรื่องเลยนะคะสำหรับดวงในช่วงสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะคะนะการงานการเรียนการเงินสุขภาพความรักจะเป็นยังไงบ้าง ขอดูเรื่องของการงานก่อนนะคะ การงานสัปดาห์หน้าคุณจะเป็นอย่างไร Seven of Wands นะคะ Five of Wands นะคะ แล้วก็ Seven of Pentacles นะคะ สัปดาห์นี้ระวังเรื่องของความขัดแย้งนะคะ ดูเหมือนว่าปัญหาหลายอย่างจะเข้ามาพร้อมๆกันนะ พอๆกับที่เวลามีศัตรูหรือมีอุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ย ก็มักจะมาพร้อมๆกันด้วยนะคะ ก็เรียกว่าคุณอาจจะต้อง เหลียวหน้าเหลียวหลังมองรอบๆด้านสักนิดนึงนะคะ ปัญหาเรื่องของการดีลการติดต่อสื่อสารอาจจะมีปัญหานะคะพูดกับใครอะไรดีลกับใครก็จะไม่ค่อยรู้เรื่อง หรือบางทีก็ประชุมกันก็ทะเลาะกันกลางที่ประชุมเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องของยอดขายหรือเรื่องของความลับส่วนตัวความลับทางการค้าอะไรใด ๆ ด้วยนะคะ เหมือนมีคนกำลังแอบจ้องแอบมองแอบกำลังจะอยากขโมยข้อมูลของคุณอยู่นะคะ ก็จะเหนื่อยๆหน่อยนะคะนะแต่ก็จะผ่านไปได้แหละนะ ต่อมานะคะเรื่องของการเรียนนะคะ Ten of Swords นะคะ Page of Wands นะคะ แล้วก็ Five of Pentacles นะคะ การเรียนดูเหมือนว่าคุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ดั่งหวังนะคะ เช่นลงวิชาที่อยากจะเรียนไม่ได้นะคะ หรือว่าอยากจะเรียนแต่ว่าพ่อแม่ไม่ให้เรียนนะคะ หรือมีการขัดแย้งกับคนรอบข้างนะ คุณอาจจะได้ไปเริ่มต้นใหม่กับอะไรบางอย่างที่ดูเหมือนว่า มันก็กึ่งดีกึ่งดีกึ่งไม่ดีอะนะคะ บางส่วนก็รู้สึกบางส่วนในใจก็รู้สึกว่าก็อยากจะลุยนะ แต่บางทีก็รู้สึกว่าคุณเซ็งเซ็งเหงาเหงาเหมือนกัน หรือว่าบางทีวิชาที่คุณต้องเรียนเนี่ยอาจจะทำให้คุณห่างเพื่อนห่างคนอื่นนะคะ แล้วก็อาจจะต้องมีเรื่องของการเสียเงินนะคะ อะไรที่มากกว่าปกติด้วยที่ไม่ใช่แค่ค่าเรียนค่าหน่วยกิตอย่างเดียวนะ รู้สึกว่าจะน่าจะเป็นเงินก้อนใหญ่อยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะดูเรื่องการเงินนะ การเงินสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ดูกันนะ Ten of Wands นะคะอันเหนื่อยเลยแหละเรื่องของการเงินนะคะไม่ว่าคุณจะเรียนอยู่หรือไม่ได้เรียนแล้วมาทำงานแล้วก็ตาม Nine of Swords นะคะแล้วก็ King of Wands นะคะระวังมีเรื่องหรือว่ามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นเกี่ยวเรื่องของเงินทองผลประโยชน์ต่างๆด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยมีไพ่ผู้ใหญ่ขึ้นมาแบบนี้บางทีนะคะ การหาทางออกด้านการเงินต่างๆ อาจจะต้องพึ่งพาผู้ใหญ่นะคะ ช่วงนี้ดูเหมือนว่าคุณอาจจะเรียกว่าบางครั้งก็แก้ปัญหาด้วยความหัวร้อนเร็วเกินไปนะก็เลยแบบแทนที่ปัญหามันจะหมดนะไม่มันยิ่งพันตัวมากกว่าเดิมนะคะ ลองคุยหาที่ปรึกษาหาคนช่วยบ้างก็น่าจะดีกว่า ต่อมามาดูกันเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้าง สุขภาพคุณนะคะ The Moon นะคะ แล้วก็ Nine of Cups นะคะนะมีทั้งเรื่องของสุขภาพจิตใจที่ไม่ค่อยจะดีนัก มักจะวิตกกังวลบ่อยๆ นอนไม่ค่อยหลับนะคะ หรือว่ามีอาการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบฮอร์โมนประจำเดือนอะไรต่างๆนะคะ ใครที่เป็นเรื่องของ อาการทางจิตเวชเนาะซึมเศร้าไบโพล่าหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะเหมือนกลับมามีอาการขึ้นได้อีกครั้งนะคะเก้าถ้วยนะคะ ระวังเรื่องของอาหารการกินไว้ด้วยบางทีก็กิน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 มากเกินไปนะคะ ทั้งของหวานของมันอะไรต่างๆ ก็พยายามเอาแต่ให้มันพอดีก็แล้วกัน ต่อมามาดูกันเรื่องของความรักนะคะ ดวงความรักสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักของคุณนะคะ เดี๋ยวจะดูให้ทีละสถานะนะคะ ดูคนโสดนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้จะเป็นยังไง Nine of Pentacles นะคะ Queen of Wands นะคะ แล้วก็ Queen of Cups เป็นคนขึ้นมาหมดเลย 3 ใบแบบนี้นะคะ ดูเหมือนว่าคุณจะสัปดาห์นี้ไม่ค่อยสนใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่หรอกนะคะ สนใจเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องของการทำมาหากินเรื่องของการวางแผนชีวิตอะไรต่างๆ ถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมพอจะมีเหมือนกันนะ แต่ดูท่าทางน่าจะเป็นคนที่มีแฟนแล้วมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ แล้วคนคนนี้ก็ถ้าจะแบบว่าเป็นเหมือนเป็นเพื่อนคุณหรือว่าเป็นคนที่แบบอยู่ข้างๆตัวคุณมาตั้งนานแล้วล่ะนะคะนะก็ความสัมพันธ์ก็ยังไม่ไปไหนหรอกคุณก็คือเหมือนกับว่าคุณ set boundary เขาไว้เป็นแค่เพื่อนนะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ Nine of Wands นะคะ แล้วก็ Ace of Swords นะคะ แล้วก็ Two of Swords นะคะ บางทีแฟนคุณก็ทำแบบว่าเหมือนหูทวนลมในสิ่งที่คุณพูดเหมือนกันนะบางทีคุณพูดอะไรออกไปนะคะ หรือว่าบางทีเคยแสดงออกหรือเคยส่งข้อความส่งสารอะไรไปก่อนหน้านี้นะคะ เขาก็เหมือนแบบมึนๆ เอื่อยๆ ลอยๆ ไม่ค่อยสนใจคุณอะไรสักเท่าไหร่นัก หรือบางทีทำท่าทำทางรำคาญ หรือรู้สึกแบบจุกจิกใจเพราะคุณขึ้นมาซะอย่างนั้นแหละนะ ดูเหมือนคุณกำลังจะหมดสิ้นความอดทนกับแฟนแล้วยังไงก็ไม่รู้อะนะคะ มันก้าวไม้แบบนี้นะคะ แต่ว่าก็ยังไปไหนจากกันไม่ได้นะ ยิ่งโดยเฉพาะถ้าหากว่าคุณแต่งงานกันแล้ว หรือว่ามีความผูกพันในเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของลูกแล้วเนี่ย ยังไปไหนจากกันไม่ได้หรอกนะคะ8ดาบแต่อยู่แบบนี้มันก็ค่อนข้างอึดอัดน่าดูนะคะ ช่วงนี้ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะ สัปดาห์นี้คุณจะเป็นยังไง Chariot นะคะ Hierophant นะ แล้วก็ Two of Cups นะคะ บางทีสัปดาห์นี้คุณอาจจะต้องหาที่ปรึกษามาคุยกันบ้างสักนิดนึงแล้วมั้งเนาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือว่ามาคุยกันเรื่องของความถูกต้องความก้าวหน้าว่าเออเราจะเอาอะไรยังไงต่อไปกันแน่นะคะเผลอๆที่อาจจะเป็นฝ่ายเขาด้วยซ้ำไปที่แบบเปิดปากพูดขึ้นมาก่อนว่าเออตกลงเรานี่จะแบบชัดเจนกันได้หรือยังมี status กันได้หรือยังนะคะ แต่ทางนี้ทางฝั่งของคุณเนี่ยนะคะมันเป็น Chariot ขึ้นมาแบบนี้ คุณอาจจะไม่ได้คุยอยู่คนเดียวนะคะ หรือว่าอีกอย่างนึงคือคุณอาจจะไม่ได้มีเขาแค่คนเดียวคุณอาจจะมีคนของคุณอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยทางฝั่งคุณปั่นป่วนเลยพอเขายื่นคำขาดหรือว่าเหมือนประมาณว่าขอความชัดเจนนะคะ คุณก็จะเหมือนแบบว่า คล้ายๆแบบแกล้งทะเลาะแกล้งทะเลาะให้มันแบบลืมๆเรื่องประเด็นนี้ไปหรือแกล้งทะเลาะให้มันผ่านๆไปเนี่ยนะคะแล้วช่วงนี้คุณจะเหมือนอยู่ไม่ค่อยเป็นที่ด้วยนะคะช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการเดินทางที่ค่อนข้างบ่อยเนาะพอมีเรื่องจุกจิกขึ้นมาแบบนี้ไม่ได้อย่างใจไม่ได้อย่างที่วางแผนไว้เนี่ยมันก็เลยทำให้คุณแบบหงุดหงิดได้ง่ายนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนกองหนึ่งใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID มาได้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาค่ะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองหมายเลข2นะคะ Nine of Cups นะคะมาดูกันเลยนะคะสัปดาห์นี้คุณจะเจอกับเรื่องของอะไรบ้างนะเดี๋ยวจะดูให้ทีละเรื่องนะคะการงานการเรียนสุขภาพการเงินความรักนะคะมาเริ่มกันที่เรื่องของการงานก่อนเลยนะคะการงานสัปดาห์หน้าคุณจะเป็นยังไงบ้าง การงานระวังเรื่องของความเสียหายนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้ต้องมีความละเอียดรอบคอบกับเรื่องของการงานอะไรต่างๆนิดนึงดูเหมือนว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีโอกาสว่าอาจจะเกิดขึ้นเรื่องจากสิ่งที่คุณเคยแบบไม่ค่อยรอบคอบหรือว่าปล่อยปละละเลยมันมาในอดีตนะคะทีนี้เนี่ยจากเรื่องเล็กมันอาจจะพลิกกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็กลายเป็นปัญหาที่แบบยืดเยื้อยาวนานได้นะคะใครที่กำลังจะเปลี่ยนงานนะคะอาจารย์มองว่าคุณเปลี่ยนงานแล้วคุณอาจจะไปในที่ที่แบบมันไม่ได้ดีกว่าเดิมไม่รู้กูย้ายมาทำไมอะนะคะเผลอๆอาจจะต้องมาแล้วก็เฮ้ยมันไม่ได้แบบปังขึ้นไปตั้งแต่ตอนแรกอาจจะต้องอดทนไปอีกสักระยะใหญ่เลยทีเดียวนะคะหลายคนจะสุขภาพไม่ดีหรือเจ็บป่วยหรือว่าเกิดอุบัติเหตุจากเรื่องของการงานได้ด้วยนะ ต่อมานะคะสำหรับเรื่องของการเรียนนะคะ Nine of Pentacles นะคะ Queen of Swords นะคะดูเหมือนเรื่องของการเรียนนะคะจะนิ่งๆไม่ค่อยจะมีอะไรขยับ ชัดเจนสักเท่าไหร่นักนะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจะค่อนข้างจับตาดูคุณมากเป็นพิเศษเนาะเหมือนแบบคล้ายๆจะมาจี้คุณเนี่ยทำไมไม่ขยันกว่านี้ทำไมไม่ตั้งใจกว่านี้ไม่ทุ่มเทมากกว่านี้นะคะติดเรียนติดไม่ค่อยติดเรียนนะติดเพื่อนมากหรือว่าติดแบบติดแฟนนะคะคลั่งรักอะไรใครอยู่หรือเปล่านะคะ Queen of Wands ขึ้นมาเป็นไพ่เพื่อนเพื่อนด้วยเพื่อนก็ได้แฟนก็ได้นะคะนะ ต่อมานะคะมาดูเรื่องของการเงินกันนะคะการเงินสัปดาห์นี้จะเป็นยังไง การเงินคุณนะคะ Knight of Swords นะคะระวังเรื่องของเงินทองนะคะจะทำให้เป็นชนวนในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะคะความขัดแย้งกับคนอื่นได้ง่ายนะคะผลประโยชน์ไม่ค่อยลงตัวนะคะทีนี้ก็ตีกันกระจัดกระเจิงเลยนะคะนะแล้วก็ดูเหมือนว่าคุณอาจจะกำลังเจอคนที่แบบคนกวนตีนอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะคือกวนตีนคุณเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องผลประโยชน์อะอะไรประมาณนี้นะคะไอ้นั่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่เอาแต่พอว่าถามว่าจะเอาเท่าไหร่ก็ไม่พูดอะไรเงี้ยแล้วพอยื่นให้ไปหรือว่าแบบเสนอให้ไปก็จะทำท่าแบบเบื่อหน่ายไม่อยากเอาไม่อยากได้นะคุณจะเจอประมาณนี้อารมณ์คุณช่วงนี้ก็เลยเบื่อเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนหรือคิดอะไรก็ตามทีเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองในปัจจุบันแต่ว่าคุณก็เหมือนกับว่าคุณกำลังจะได้ข่าวดีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องเงินเข้ามาอีกรอบนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยเป็น The Star นะคะนะก็มีโอกาสว่าเฮ้ยคุณอาจจะไปได้ข่าวดีอะไรบางอย่างในเรื่องของการ สร้างช่องทางทางการเงินใหม่นะคะหรือว่าข่าวดีอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเงินทองที่คุณรอคอยมานานนะคะก็จะมาในสัปดาห์นี้เช่นกันนะ ต่อมาในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพคุณสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้าง สุขภาพนะคะ Queen of Cups นะคะแล้วก็ The Empress นะคะ เรื่องของสุขภาพจริงๆแล้วดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรให้น่าเป็นห่วงมากนักระวังอุบัติเหตุบ้างนะคะนะแล้วก็อาการที่แบบเหมือนคุณนั่งทำงานนานเกินไปหรือตรากตรำทำงานหนักเกินไปนี่แหละที่อาจจะทำให้เป็นปัญหาสุขภาพนะคะมองว่านั่งนาน นั่งนานนะคะเส้นยึดบ้างนะคะหรือว่ามีอาการแบบประมาณออฟฟิศซินโดรมอะไรประมาณนี้นะคะแล้วบางคนช่วงนี้ก็จะอ้วนได้ง่ายด้วยนะคะ โอเคเรามาต่อกันด้วยเรื่องของความรักกันเลยนะคะ ความรักของคนกอง2สัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะดูให้ทีละสถานะนะคะทั้งคนโสดคนมีแฟนแล้วก็มีคนคุยนะคะมาดูกันก่อนนะคนโสดสัปดาห์หน้าความรักคุณจะเป็นยังไงบ้าง สำหรับคนกองนี้นะคะThe Wheel of Fortune นะคะ Eight of Cups นะคะแล้วก็ The World นะคะสัปดาห์นี้นะคะดูเหมือนคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงด้านทัศนคติความรักอะไรบางอย่างนะคะหรือว่ามีการปรับลุคปรับปรุงตัวนะคะนะอาจจะปรับเปลี่ยนช่องทางในการหาแฟนหาคนคุยนะคะคุยกับแอปนี้แล้วรู้สึกไม่ work ลองไปเปลี่ยนอีกแอปนึงอะไรประมาณนี้นะคะนะแล้วก็ไม่น่าจะมีเกณฑ์เรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยคุณอาจจะได้ไปเจอใครบางคนนะคะจากการเดินทางนะคะไม่เราเดินทางแล้วเราได้เจอเขาก็อาจจะเป็นเขาที่แบบเดินทางมาทำงานหรือมาเที่ยวหรืออะไรก็ตามแล้วมาเจอเรานะคะไพ่ความรักค่อนข้างสัมพันธ์กับการเดินทางสัมพันธ์กับต่างชาติสัมพันธ์กับคนไกลนะคะ ต่อมานะคะสำหรับความรักของคนที่มีแฟนอยู่แล้วสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักนะคะ Ace of Cups นะคะ Ace of Wands นะคะแล้วก็ Six of Swords นะคะ จริงๆความรักก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนักแต่ไพ่เดินทางขึ้นมาอีกคุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่นะคะมองว่าคนที่เดินทางมากหน่อยหรือว่าไม่ค่อยมีเวลาให้คุณจริงๆก็น่าจะเป็นแฟนคุณมากกว่านะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าเขามีปัญหาเรื่องงานหรือเรื่องอย่างอื่นเนี่ยคลาคาซังในชีวิตอยู่นะอาจจะต้องไปแก้ไขก่อนอะไรก่อนนะคะแต่ดูท่าทางเขาก็ยังไม่อยากจะไปไหนจากคุณหรอกนะคะแล้วก็8ไม้เท้าแบบนี้อาจจะมีการคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างความมั่นคงตกลงกันเรื่องของการสร้างบ้านสร้างเรือนหอหรือว่ามีลูกนะคะหรือว่าลงทุนเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือว่าขยายครอบครัวให้เป็นปึกแผ่นมากขึ้นนะคะ ต่อมานะคะสำหรับความรักของคนที่มีคนคุยสัปดาห์นี้คุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ Eight of Swords นะคะ เราเนี่ยคิดถึงแต่เขาเนาะคิดถึงแต่เขากลางค่ำกลางคืนไม่หลับไม่นอน เครียดจังเลยกับคนคนนี้นะคะ ในขณะที่ทางฝ่ายเขาเนี่ยจริงๆคุณก็น่าจะดูทรงก็น่าจะดูออกแล้วนะว่าเขาเป็นคนที่ไม่น่าจะเลือกใครได้ง่ายๆ เพราะว่าเขามี choice เยอะนะคะ เปิดประตูตัวเลือกอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วเผลอๆเนี่ยเขาก็อาจจะแสดงท่าทีอะไรบางอย่างให้คุณรู้อยู่แล้วล่ะนะคะ ว่าตอนนี้เขายังไม่เลือกคุณหรือจริงๆก็ยังไม่เลือกใครแน่นอน เพราะว่ายังไม่มีใครที่มันแบบเข้าเป้าถูกตาถูกใจนะคะบทจะมาก็มาบทจะตอบก็ตอบบทจะไม่ตอบก็ไม่ตอบอันนี้คุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ มีไพ่เด็กขึ้นมาตรงกลางนะคะ อาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าคนนึงนะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์เพิ่มนะคะ เข้าทางคุณก็ได้เข้าทางเขาก็ได้เช่นกันนะคะ แต่มองว่าแบบนี้น่าจะทางเขามากกว่านะคะเผลอๆคุณจะไปรับรู้เรื่องนี้เนี่ยนะคะ จากการไปแอบส่อง IG ส่อง story หรือว่าไปส่องอีนั่นอีนี่มากด love กดไลค์กดเม้นต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวคุณก็รู้นะคะ สัปดาห์นี้ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองหมายเลข2นะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID มาได้ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาค่ะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองหมายเลข3นะคะ มาดูกันนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไล่ดูให้ทีละเรื่องนะคะ การงานการเรียนการเงินสุขภาพความรักนะคะ เริ่มกันที่เรื่องของการงานก่อนเลยนะคะ การงานสัปดาห์หน้าจะเจออะไรบ้าง Ten of Wands นะคะ Temperance นะคะ แล้วก็ Page of Pentacles งานหนักงานเยอะนะคะ แบกเยอะมากๆสัปดาห์นี้นะคะ แถมอาจจะต้องมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนเรื่องของกระบวนการการทำงาน เปลี่ยนโปรเจกต์นะคะ หรือว่าเรื่องของการเปลี่ยนที่ทำงานเดินทางไปนู่นมานี่อะไรอย่างเงี้ยบ่อยขึ้นเยอะขึ้นด้วยนะคะ แล้วบางคนก็จะมีโอกาสเรื่องของการรับลูกน้องใหม่นะคะ หรืออาจจะมีเด็กฝึกงานนะคะ มาเรียกว่าอยู่ในฝ่ายเราให้เราดูแลอะไรประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ถ้าคุณคุยหรือดีลกับลูกน้องเนี่ยนะคะ พยายามตามงานเขาบ่อยๆหน่อย ไม่ใช่ว่าเขาขี้เกียจนะคะ แต่จะบอกเลยว่าบางทีอ่ะคือด้วยความที่เขาเป็นคนคิดลึกคิดเยอะคิดละเอียดถี่ถ้วนเนาะก็จะทำให้การพิจารณาอะไรต่างๆนะคะ มันจะช้านะคะ คุณก็ต้องลงไปบอกเขาไปแนะนำเขานิดนึงนะคะเอ้ยอะไรไม่เป็นไรอะไรที่มันโอเคหยวนหยวนผ่านได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายแล้วก็บริหารจัดการเรื่องของเวลาให้ดีๆด้วย ต่อมานะคะดูเรื่องของการเรียนกันเลยนะคะ การเรียนสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะคะ การเรียนนะคะ Eight of Wands นะคะ Eight of Cups แล้วก็ Five of Wands นะคะ การเรียนนะคะดูเหมือนว่าช่วงนี้เนี่ยทำไมต้องมีเรื่องของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการละทิ้งนะคะ บางวิชาหรือว่าอาจจะละทิ้งงานเก่า หรือว่าเรื่องของคณะเก่าเรื่องของแผนการเรียนแบบเก่าๆไปนะคะ ทีนี้เนี่ย พอมันมีเกิดเรื่องของการย้ายขึ้นมานะคะ อันนี้ดิวดีๆก็แล้วกันทั้งเรื่องของพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ รวมไปจนกระทั่งถึงครูบาอาจารย์ด้วยนะคะ ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องของความขัดแย้งความไม่เข้าใจกันนะคะ มีการทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนนะคะ อาจจะเป็นเกิดกับผู้ใหญ่รอบตัวเรา หรือว่าเกิดกับเพื่อนๆที่เรียนด้วยกันก็ได้นะคะใจเย็นๆนิดนึงนะคะไพ่คุณเนี่ยดูเหมือนว่าค่อนข้างหัวร้อนใจร้อนมากเลยทีเดียวนะคะ ต่อมานะคะสำหรับเรื่องของการเงินในสัปดาห์นี้นะการเงินจะเป็นอย่างไรบ้างในสัปดาห์นี้ การเงินคุณนะคะ The Emperor นะคะ Death นะแล้วก็ Page of Swords นะคะการเงินมีทั้งจุดที่ดีมากๆแล้วก็จุดที่ต้องระวังนะคะจุดที่ดีมากๆก็คือการเงินคุณสัปดาห์นี้ค่อนข้างเข้มแข็งนะคะมีโอกาสได้รายได้ได้รายรับได้เงินก้อนอะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะอาจจะต่างประเทศต่างชาติจากผู้ใหญ่หรืออาจจะเป็นลักษณะของมรดกเป็นอสังหาริมทรัพย์เป็นแบบทรัพย์สินก้อนใหญ่ก็ได้นะแต่ในทางเดียวกันเนี่ยคุณก็มีรายจ่ายนะคะ รายจ่ายก้อนใหญ่เลยทีเดียวที่รออยู่นะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพร่างกายตัวเราหรือผู้ใหญ่ที่เราต้องดูแลนะคะแล้วคุณก็อาจจะรู้สึกหงุดหงิดใจบ่อยๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะอาจจะได้ข่าวไม่ค่อยแน่นอนมาเอ๊ะจะเอาอะไรยังไงกันแน่นะคะคุณจะหัวเสียหัวร้อนนะคะนะประสาทไวกว่าปกตินะถ้าเป็นเรื่องเงินนะคะแล้วบางทีช่วงนี้นะคะดูเหมือนว่าจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเด็กๆนะคะบริวารที่เราดูแลเกิดขึ้นด้วย ต่อมานะคะสำหรับเรื่องของสุขภาพนะคะสัปดาห์นี้สุขภาพคุณจะเป็นยังไงบ้าง The Empress นะคะแล้วก็ King of Cups นะคะจริงๆสัปดาห์นี้สุขภาพก็ยังโอเคอยู่นะคะติดจะอ้วนง่ายอะไรง่ายไม่ค่อยได้ออกกำลังกายตัวบวมๆน้ำหน่อยนะคะแต่ว่าใครที่กำลังรอว่ารอน้องมารอตั้งครรภ์รอลูกนะคะสัปดาห์นี้คุณค่อนข้างเรียกว่า การเจริญพันธุ์ของคุณเนี่ยมันดีเป็นพิเศษนะคะถ้าใครกำลังรอน้องอยู่เนี่ยก็เต็มที่ทำการบ้านเต็มที่เลยนะคะส่วนใครที่ยังไม่แน่ใจหรือยังไม่อยากที่จะมีก็ต้องคุมแน่นๆนิดนึงนะคะ ต่อมานะคะมาดูกันเรื่องของความรักนะคะ เรื่องของความรักเดี๋ยวจะไล่ให้ดูทีละสถานะนะคะทั้งคนโสดคนมีแฟนแล้วก็คนมีคนคุยนะคะสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงขอดูที่คนโสดก่อนเลยนะคะคนโสดคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะสัปดาห์นี้ ตัวคุณนะคะ The Stars นะคะ Devil นะคะแล้วก็ Nine of Swords นะคะคุณอยากโสด คุณอยากโสดคุณอยากอยู่คนเดียวคุณไม่อยากยุ่งกับใครคุณรู้สึกว่าชีวิตตอนนี้ฉัน stable ทุกอย่างแล้วยุ่งเรื่องงานก็จะตายห่าแล้วอะค่ะนะคะคุณก็เลยอยากอยู่คนเดียวของคุณแต่ทีนี้มันมีคนที่มันเหมือนอาจจะเป็นคนเก่าไหมหรือเป็นคนที่เคยวอแววอแวนะคะไม่จบไม่สิ้นไม่ยอมไปนะคะลาดไม่ลงสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะยังกลับมาทำให้คุณรู้สึกปวดเศียรเวียนเกล้าอยู่นะคะแล้วก็พอมันเป็นไพ่ Devil ขึ้นมาตรงกลางเนี้ยมันเหมือนมีคนมาคลั่งรักคุณหนักๆมากๆเลยนะช่วงนี้นะคะแต่ดูเหมือนคุณไม่เอาคุณเทแล้วคุณไม่โอเคนะคะ ต่อนะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะคะ High Priestess นะคะ แล้วก็ Queen of Cups นะคะ แล้วก็ Five of Cups นะคะ ดูเหมือนแฟนคุณดูแลคุณดีนะคะ แต่ทางคุณเองหรือเปล่าที่มีอะไรปกปิดแฟนไว้อยู่นะคะ มีอะไรก็บอก ก็คือบอกแหละ แต่บอกไม่หมดนะคะ ทำตัวลับๆล่อๆนะ แอบไปใช้เงินอะไรมา ไม่บอกแฟนไหม แอบไปเอาของเขามาใช้ ไม่บอกเขาหรือเปล่านะคะ ไพ่ตรงกลางเนี่ยเป็นสถานการณ์นะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเป็น5ถ้วยแบบนี้เนี่ย มันเป็นความนอยความเสียใจ ความรู้สึกเสียศรัทธา ความรู้สึกแบบไม่โอเคกับพฤติกรรมนะคะ ถามฝั่งคุณก่อนเลยคุณเองคุณปิดบังอะไรเขาไว้หรือเปล่านะคะ ถ้ามันจะเคลียร์กันมันก็ต้องเปิดเผยความจริงนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบว่าปิดบังกันไปเรื่อยๆแบบนี้มันก็ไม่น่ารักนะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ สัปดาห์นี้คุณกับเขาจะเป็นยังไง Four of Cups คุณชักจะเบื่อเบื่อ นะคะ คุณชักจะเบื่อเบื่อ คือเบื่อที่แม่งแบบไม่หยุดไม่เลิกไม่อะไรสักทีนะคะ ไม่เลิกกับคนเก่า ไม่เลิกกับคนที่ไม่อยากคุย แล้วก็ไม่เลือกใครด้วยนะคะนะตัวเลือกก็เยอะนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะแบบแจกจ่ายน้ำใจ แจกจ่ายเสน่ห์ให้คนอื่นเข้าไปทั่วด้วย อันนี้หมายถึงคนคุยของคุณนะคะ ส่วนตัวคุณคุณก็เลยรู้สึกว่าเซ็งอ่ะ นี่ฉันก็ไม่ได้แบบว่าสิ้นไร้ไม้ตอกขนาดจะต้องมารอคนคนเดียวเปล่าวะ ฉันก็มีคนอื่นมารอแบบนะ จอดรถสลอยเทียบท่าใช่เหมือนกัน ทำไมฉันต้องมารอหมอนี่วะเนี่ยนะคะ ดังนั้นนะคะบทสรุปเรื่องของความสัมพันธ์คุณกับเขาสัปดาห์นี้เนี่ย มองว่ามันจะเฟดลง มันจะนิ่งนะคะ มันอาจจะไม่มีการติดต่อ มันจะคุยกันน้อยลงนะคะ ด้วยความรู้สึกเบื่อหน่ายในตัวของคุณเองนั่นแหละนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองที่ 3 นะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID มาได้ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาค่ะสำหรับคนที่ได้ไพ่กองหมายเลข 4 นะคะ มาดูกันนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ แต่ละเรื่องของชีวิตคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะนะการเรียนการงานการเงินสุขภาพความรักนะคะ มาเริ่มกันที่เรื่องของการงานก่อนนะคะ การงานสัปดาห์นี้จะเป็นยังไง การงานคุณนะคะ Nine of Wands นะคะ The Stars นะคะ แล้วก็ Eight of Swords นะคะ โอเค การงานสัปดาห์นี้เนี่ยแหม งานหนักมากแล้วก็เต็มกลืนมากจริงๆนะคะ คุณกำลังอาจจะกำลังรอเรื่องของข่าวดี รอผลสำเร็จของงานนะคะ แล้วก็ตรากตรำทำงานเพื่องานชิ้นนี้นะคะ เพื่อโปรเจกต์นี้เพื่อความสำเร็จชิ้นนี้นะคะ มาเรียกว่าทุ่มเทมาหนักมากเลยทีเดียวนะ แต่ไพ่ก็ยังบอกว่าอาจจะต้องรอต่อไปก่อนนะคะ ดูเหมือนยังติดอุปสรรคติดปัญหาอะไรที่ยังแก้ไขไม่ได้ แถมไม่ใช่หน้าที่คุณแก้ไขด้วยต้องเป็นคนอื่นมาปลดล็อกให้ นะคะนะแต่ในเรื่องที่น่าอึดอัดเช่นนี้เนี่ยนะก็ยังจะมีโอกาสที่จะมีไพ่ดีเกิดขึ้นตรงกลางก็คือคุณอาจจะได้ข่าวดีอะไรบางอย่างนะคะอาจจะเป็นงานใหม่นะคะช่องทางงานส่วนตัวงานจ็อบที่2ของตัวคุณเนี่ยเข้ามาใหม่ๆนะคะหรือว่าได้ผลตอบรับนะคะที่ดีที่แบบเป็นไปในทางบวกจากลูกค้าจากคนที่ดีลอยู่ด้วยก็ได้เช่นกันนะก็คือมันไม่ได้แย่ไปซะทั้งหมดนะคะ ต่อมานะคะมาดูกันเรื่องของการเรียนนะคะการเรียนสัปดาห์นี้จะเป็นเช่นไร การเรียนนะคะ Queen of Swords นะคะแล้วก็ Three of Cups นะคะแล้วก็ Ten of Cups นะคะการเรียนนะคะช่วงนี้ผู้ใหญ่จะเข้ามาเรียกว่าจี้คุณนะคะค่อนข้างมากหรือว่าพ่อบนแม่บนผู้ใหญ่บนนะคะเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยก็ค่อนข้างติดเที่ยวติดเพื่อนเนี่ยมากเกินไปหรือบางทีแบบควรจะไปเรียนได้แล้วก็ยังนอนอยู่บ้านอะไรอย่างนี้นะคะก็จะโดนผู้ใหญ่บ่นอยู่พอสมควรนะคะการงานการที่ต้องสิ่งที่ต้องส่งอาจารย์เนี่ยคือต้องส่งจริงๆนะอย่ามัวแต่แบบตามเพื่อนเพื่อนบอกเฮ้ยไม่ต้องส่งหรอกเอ้ยเดี๋ยวแก้คะแนนด้วยกันทั้งห้องก็ได้เดี๋ยวแบบคะแนนจะได้เกาะกันอย่านะบอกไว้ก่อนนะคะไม่งั้นคุณจะได้แบบลงเหวด้วยกันนะคะบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ต่อมานะคะเรื่องของการเงินนะคะการเงินเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะสัปดาห์หน้า Queen of Wands นะคะ Seven of Wands นะคะแล้วก็ Ten of Swords การเงินช่วงนี้ต้องบริหารดีๆนะคะบริหารดีๆก่อนที่คุณจะควักกระเป๋าไปช่วยใครนะคะเพราะว่าช่วยไปแล้วเนี่ยจะกลายเป็นตัวเองลำบากซะเองทีหลังได้นะคะรายจ่ายเข้ามาสัปดาห์นี้ก็ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็มีรายจ่ายเงินก้อนประเภทที่แบบว่าเป็นเงินประกันหรือว่าเงินค่าอยู่ค่ายาค่าหมอต่างๆเนี่ยนะคะหรือการค่ารักษาตัวของใครบางคนอาจจะเป็นตัวคุณเองหรือว่าคนใกล้ชิดก็ได้นะคะที่มันจำเป็นจริงๆต้องจ่ายเนี่ยเข้ามานะคะดังนั้นสัปดาห์นี้นะคะฮึบๆไว้นิดนึงก่อนจะควักกระเป๋าเนาะจะไปช่วยคนอื่นเขาซะจนตัวเองลำบากเนี่ยมันก็ใช่ที่นะคะสำรองเงินไว้ด้วยนะ ต่อมานะคะเรื่องของสุขภาพสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะคะ The Wheel นะคะ แล้วก็ King of Wands นะคะระวังโรคเก่าๆโรคที่เคยหายไปแล้วจะเป็นกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ แต่สำหรับคนที่แบบมีโรคประจำตัวอยู่แล้วแบบเป็นหายๆสัปดาห์นี้คุณจะแบบอยู่ๆก็ปุ๊บปั๊บหายว่ะ นะคะปุ๊บปั๊บหายปุ๊บปั๊บวิ่งได้ปุ๊บปั๊บแบบหายไปเลยอยู่ๆก็หายไปอะไรอย่างนี้ได้เช่นกันนะคะก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ปัจจุบันว่าเป็นยังไงนะคะมันจะเป็นไปในทางตรงกันข้ามอ่ะเนี่ยนะคะระวังเจ็บขานิดนึงนะคะอาจจะเดินไปเตะนู่นเตะนี่หรือใส่รองเท้าไม่ค่อยดีข้อเท้าพลิกไหมนะคะ ต่อมามาดูกันเรื่องของความรักนะคะ ความรักเนี่ยเดี๋ยวจะดูให้นะคะแบ่งเป็นคนโสดคนมีแฟนแล้วก็คนมีคนคุยนะคะมาดูเรื่องของคนโสดก่อนเลยคนโสดสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะคะ คนโสดนะคะ Nine of Cups นะคะ Two of Swords นะคะ แล้วก็ Page of Pentacles นะคะ คุณไปแอบชอบใครเข้าแล้วเขาไม่รู้เนื้อรู้ตัวป่ะเนี่ยฮะช่วงนี้นะคะ ดูเหมือนว่าคุณจะได้อาจจะได้ไปทับใจใครบางคนไปแอบปลื้มเขาอะไรเขานะคะ แต่เขาก็เหมือนมึนๆงงๆอ่ะเขาไม่รู้เนื้อรู้ตัวอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ก็แหมไปแอบดูแล้วเขาแบบนะเขาก็ปิดตาหรือบางทีก็อาจจะรู้ก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้ชอบคนแบบคุณเนี่ยเขาก็เลยทำเป็นแกล้งไม่รู้ก็ได้เช่นกัน มีโอกาสว่าอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วสัปดาห์นี้จะเป็นยังไง The Stars นะคะ แล้วก็ King of Wands นะคะ แล้วก็ The Hangman นะคะ ความสัมพันธ์คุณมันเหมือนแบบคนอยู่ด้วยกันแล้วก็อึดอัดอะนะ แต่ก็แยกจากกันไปไหนไม่ได้ ก็เลยใช้ชีวิตกันเหมือนแบบต่างคนต่างอยู่กันไปแล้วกัน ใครมีความสุขที่จุดไหนก็ไปอยู่ที่จุดนั้น คุณชอบอยู่คนเดียวอยู่กับบ้านเสริมสวยแต่งหน้าอะไรของคุณไปหาความสุขอะไรของตัวเองไป คุณก็อยู่กับสิ่งนั้นแล้วแหละ ส่วนแฟนคุณถ้าเขา happy กับการอยู่กับงาน เขาก็อยู่ของเขาไปอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ระวังด้วยเวลามาเจอกันเนี่ยมันมักจะเถียงกันด้วยแบบว่า เรื่องของการที่มีมุมมองคนละมุมอะนะเขามองมุมนึงคุณมองมุมนึงแล้วก็ไม่มีใครยอมกันและกันเลยนะคะ แต่ว่ามันก็เหมือนแบบเลิกไม่ได้อะ สถานการณ์ยังคลาคาซังกันอยู่แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับความรักของคนที่มีแฟนขออภัยค่ะ คนที่มีคนคุยอยู่นะคะ สัปดาห์นี้จะเป็นยังไง Page of Swords นะคะ Ten of Pentacles นะคะ แล้วก็ Ace of Pentacles นะคะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้นี่คุณจะไปแอบส่องแอบมองนะคะ แอบสืบเรื่องเขามากเป็นพิเศษเลยอะนะคะ แล้วทางนู้นเนี่ยคุณแหมไพ่10เหรียญขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะคือหนึ่งนอกจากตัวเขาเองจะคุณสมบัติดีบ้านรวย ฐานะดีการงานดีแล้วเนี่ยก็คือถ้าทางเขาก็น่าจะมีใครบางคนของเขาที่ชัดเจนอยู่แล้วไหมอะนะคะนะ10เหรียญมันก็หมายถึงไพ่ครอบครัวเนอะเขาอาจจะมีครอบครัวแล้ว หรืออาจจะมีคนที่แบบหมายมั่นเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วชัดเจนนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยไพ่ตรงกลางความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็น Ace of Pentacles นี่เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบการมาเจอกันของคุณทั้งคู่เหมือนเป็นเรื่องมหัศจรรย์เลยเนาะคุณคิดว่านี่มันเป็นโชคลาภมันเป็นแบบมันเป็นปาฏิหาริย์ที่แบบไม่รู้ว่า แบบรอไปอีกกี่ปีหรือออกรอไปกี่ชาติมันจะเกิดขึ้นนะคะทั้งที่มันก็เลยทำให้คุณนะทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าตัวเขาอะมีสถานะเป็นยังไง แต่คุณก็ยังไม่หยุดอะคุณก็ยังรู้สึกว่าคุณอยากจะไปต่อความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองหมายเลข4นะคะ ก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย